สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็นะครับมี Vortex 3600 RMS นะครับมา 1 ตัววันนี้แกะด้านในให้ดูเลยนะครับ ก็คือ เจ้าของอ่ะ เขาแกะสติกเกอร์นะครับผมเป่าฝุ่นขาดไปละนะฮะสติกเกอร์ก็คราวนี้ เราก็เลยว่ามาดูด้านในนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูใช้งานปกตินะครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็เดิมๆนะครับผม นี่กาวเดิมนะครับ กาวเดิมโรงงานนะครับผม ก็คือเขาแกะเป่าฝุ่นนะครับ เดิมๆนะครับผมใช้งานปกตินะฮะ Vortex นะครับผม 3600 RMS นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ add ไลน์มาเลย 0884078974 นะครับผม เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า 18 ข้างละ3ถึง4บางคนก็ใช้ 18 ข้างละ 4 ดอกนะฮะ ท่านไหนที่ใช้แบรนด์นี้นะครับEngineer นะครับผมEngineer นะครับผม นะครับ ก็เป็นรุ่น Vortex รุ่น Vortex นะครับ ด้านหลังเป็น2ฟิวนะครับเป็นรุ่นใหม่เป็น2ฟิวนะครับผม ปรับอะไรได้หมดนะฮะ ด้านหลังจะเป็นรุ่น2ฟิวนะครับท่านไหนที่ใช้ Vortex นะดูรู้เลยนะฮะ เดิมๆนะครับผมซีลเดิมทุกอย่างนะครับ ซีไม่ได้มี2ตัวนะครับมันอยู่ข้างในนู่นนะมันอยู่ในฝาครอบหนึ่งทีหนึ่ง ตรงนี้อันตรายนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะก็คือ อันตรายมากนะครับเสียบไฟอะไรหมดแล้วนะครับผม นะครับอันตรายมาก อันนี้เอามา test ให้ลูกค้าดูว่ามันใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวบอกว่าสติกเกอร์ขาดแล้ว กลัวไม่เดิมกลัวอะไรเราก็เลยมา test ให้ดูเลยว่าเดิมนะครับแล้วก็ใช้งานปกตินะครับผม เปิดก่อนนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติอันนี้อาจจะปิดพัดลม นะครับฝาหลังสภาพดีนะครับผม ฝาหลังสภาพดีนะครับ ก็เอามาแกะให้ดูนะฮะนานๆจะมีของใหญ่มานะครับผมเดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ครับ นะครับ ก็คือใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ก็ test งานไม่ได้นี่คืออัดนะครับอัดแรงจนกว่าไฟมันจะขึ้นเพราะว่ามันเป็นดอก10 นิ้วนะครับผมไม่ได้ต่อซับนะซับอยู่ข้างล่าง ก็คือเอาแบบง่ายๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ 0884078974 นะครับผม ก็ ให้ดูนะครับรายละเอียดนะ บางคนจะว่า ช้านะครับไม่ได้ดูถ่ายไม่ทันนะฮะ เดิมๆนะครับบริษัทเอนจิเนียร์นะครับผม นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม เขาเป่าเจ้าของเดิมเป่าฝุ่นให้แล้วนะครับสะอาดนะครับผม ก็ก่อนเอามาเขาบอกว่าส่งเช็คบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าทีแรกเขาก็ไม่มั่นใจผมก็เลยว่าเขาบอกว่าเขาส่งเช็คบริษัทเรียบร้อยแล้ว นะครับก็คือผมก็มา test อีกรอบนึงนะเพื่อความสบายใจของลูกค้าก็คือใช้งานปกติ นะครับ นะครับ
คนโสดจะได้
นะครับ เอามาให้ลูกค้าดูนะฮะ18ข้างละ4ได้นะครับแต่จะหนักหน่อยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบ ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากันเดี๋ยวมีเศษอะไรไปตกใส่บุ๊บขึ้นมาจะยุ่งนะครับเพราะว่าของมันใหญ่มันหนักนะฮะหม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆนะครับผม ไม่กล้าแตะใกล้นะไฟ220นะครับท่านไหนสนใจนะ088ที่จริงมันไม่ได้กระพริบนะครับมันเป็นกล้องใหญ่มันกระพริบในความเป็นจริงมันไม่กระพริบนะ <laughs> ในความเป็นจริงมันไม่ได้กระพริบนะครับ ไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะ อันนี้เป็นกล้องวิดีโอมันเลยกระพริบนะฮะไม่ว่าจะไฟ LED ได้เวลาโดนกล้องจะเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ความเป็นจริงจะไม่กระพริบนะฮะดูนี่ นะครับ ถ้าดูเนี่ยเหมือนจะกระพริบแต่ความเป็นจริงไม่ได้กระพริบนะครับ ครับผมท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 เหมือนหลอดไฟครับเนี่ย 0884078974 นะครับผม PK Audio 1989 นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เอามาให้ดูนะครับของใหญ่ด้านในเอามาแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง รุ่นใหม่มันไม่มีของก๊อปนะฮะรุ่นเก่าๆเขาบอกว่ามีก๊อปด้วยแต่ที่จริงผมดูแล้วมัน เป็นของบริษัทเอนจิเนียร์แหละครับ แต่ถ้าก๊อปมันคนละอย่างกันอันนี้ก็คือจะเป็นของ Vortex นะครับผม รุ่นบอสอาจจะมีก๊อปรุ่นฟิลเดียวรุ่นใหม่ไม่มีนะครับผม ได้ยินเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่า เมื่อ10 กว่าปีแล้วที่ผมเคยเจอของก๊อปหม้อแปลงมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านในมันไม่ใช่อย่างนี้ก็คือของจีนนะครับมันจะไม่เหมือนของแท้อยู่แล้วมันจะไม่เหมือน มันจะไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือตามนี้เลยนะครับโอ้โห ถือว่า แน่นๆนะครับด้านใน ดูนะครับกาวเดิมอะไรเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนนะกาวเดิมทุกอย่าง นะครับผมเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับผมกาวเดิมทุกอย่าง 0884078974 นะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยโอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทีมงาน PK Audio ขออำลา FC ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ